ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ufa 168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @mm44 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ufa 168
สวัสดีครับลุงจ่ม433 มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ LINE SIMM44 ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนของเราครับขอบคุณครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงจ่มด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทั้งช่องจริงช่องหลักช่องสำรองครับเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนเรามาดูบันทึกกรรมลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเรานะครับเชมร็อกชนะไป1-0ครับคู่นี้แตกทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำครับสุดยอดส่วนคู่ต่อมาครับดันดาครับเสมอ1-1คู่นี้สลับเต็งเจ้านะครับส่วนสกอร์สูงตายครับส่วนคู่สุดท้ายครับน่าเสียดายครับกูยาบาครับโดนวาสโกดากามายิงตอนท้ายเกมครับคู่นี้สลับเต็งตายนะครับแต่สลับสกอร์ต่ำเป็นของเราครับกินทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนครับอยู่ที่บวก 2,000 บาทแล้วก็ผลประกอบการรวมครับเหลือลบ 1,000 บาท คืนนี้ครับมีเกมบิ๊กแมตช์นะครับที่ลีกของฟินแลนด์ขณะที่บอลยูโรน้อยนะครับยูโร U21 ครับมาถึงนัดสุดท้ายของรอบแรกแล้วครับจะได้ทีมเข้าสู่รอบ8ทีม4ทีมแรกซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่เนี่ยลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล168-hd.com ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล168-hd.com กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยนะครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่ดีที่เดียวครับสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันอังคารที่ 27 มิถุนายนครับคู่แรกครับไปกันที่ฟินแลนด์ไชน่าโจแอนจะเปิดบ้านเจอกับโอลูครับคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่ม ภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างรองจ่าฝูงกับทีมอันดับที่4นะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนครับรองจ่าฝูงไชน่าโจแอน11นัดชนะ8เสมอ3ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้15เสีย3มีอยู่27แต้มครับส่วนโอลูครับอันดับที่4 12นัดชนะ5เสมอ3แพ้4ยิงได้16เสีย18ครับมีอยู่18แต้ม นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไชน่าโจแอนครับบุกไปชนะมาเดนฮาม0-2ครับ10เกมหลังสุดชนะ8เสมอ1แพ้1ครับชนะออสอยู่ที่ 100% เลยนะครับ8นัดที่มีการเดิมพันชนะหมดเลยแล้วก็สกอร์สูงครับมี5จาก10เกมส่วนทีมเยือนครับโอลูเกมล่าสุดเป็นเกมบอลถ้วยครับก็เสมอกับวาซ่า0-0ครับ10เกมหลังสุดชนะ4เสมอ3แพ้3ชนะออส 37% แล้วก็สกอร์สูงครับมี5จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันในบอลถ้วยไชน่าโจแอนครับแพ้โอลูไป1-4ครับส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของไชน่าโจแอนในเกมลีกเนี่ยก็เป็นโอลูชนะไปได้นะครับ1-2คู่นี้10ครั้งหลังสุดที่เจอกันไชน่าโจแอนชนะไป4ครั้งครับโอลูชนะไป4ครั้งแล้วก็เสมอกัน2ครั้งครับค่อนข้างสูสีครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนนะครับไชน่าโจแอนไม่มีนะครับแต่จะได้ข่าวดีเมื่อจะต่อสัญญาโค้ชโจคินโกเมสนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้ดีส่วนโอลูครับ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนนะครับแต่จะมีการ rotation เอาโกตัวจริงกลับมาหลังจากที่นัดก่อนเนี่ยใช้โกสำรองไปในบอลถ้วยนะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับไชน่าโจแอนจะได้พัก 4 วันก่อนที่จะไปเยือนอีเวสเทมเปเล่ครับอันดับที่ 7 ส่วนโอลูครับได้พัก 4 วันก่อนที่จะไปเปิดบ้านนะครับเจอกับฮักก้าอันดับที่ 10 ครับเรามาดูสถิติเตะตาราคากระชากใจของคู่นี้นะครับ ไชน่าโจแอนเนี่ยไม่แพ้ใน 5 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ไชน่าโจแอนเนี่ยแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวใน 5 เกมหลังที่เจอกับโอลูครับส่วนโอลูครับ 6 เกมเยือนหลังสุดเนี่ยยิงประตูต่อเนื่องตลอดไม่ยิงแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็โอลูเนี่ยเสียประตูนะครับใน 13 เกมหลังสุดยิงต่อเนื่องแต่ก็เสียต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็ประตูเฉลี่ยของการเจอกันของคู่นี้เนี่ยคือ 3.4 ประตูต่อเกมณปัจจุบันนะครับเรามาดูราคากันหน่อยราคาปัจจุบันต่อรองเปิดมาให้ไชน่าโจแอนครับต่อที่ครึ่งลูกจ่ายที่ 0.84 ครับแล้วก็สูงต่ำ 90 นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.25 จ่ายที่ 0.97 แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1 ลูกจ่ายที่น้ำแดงนะครับลบ 0.92 กระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้ไม่มีนะครับ ภาพรวมของเกมคู่นี้แล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้น ไชน่าโจแอนเนี่ยเป็นทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้ตามหลังผู้นำลีกอย่างคูพีเอสเพียงแค่แต้มเดียวแต่ว่าเล่นน้อยกว่าถึง2เกมนะครับตอนนี้สถานการณ์เป็นต่อสถานการณ์อยู่ในมือนะครับไชน่าโจแอนเนี่ยร้อนแรงนะครับชนะ4จาก5เกมหลังสุดในเกมที่แล้วชนะมาริฮามมา0-2ครับส่วนโอลูก็ถือว่าเล่นได้ดีในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้อยู่ที่4ของตารางครับโดยมีอยู่18แต้มฟอร์มหลังเนี่ยถือว่าใช้ได้แพ้เพียงแค่นัดเดียวจาก6นัดหลังสุดนะครับเกมที่แล้วเนี่ยก็เล่นบอลถ้วยดวลจุดโทษชนะวัสซ่าไปนะครับหลังจากที่ในเวลาเสมอ0-0 120 นาทีเลยนะครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับณอัตราต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่นี้ลุงจมขอให้ ดอกจันต่อไชน่าโจแอนครึ่งลูกครับ ไชน่าโจแอนเนี่ยทำผลงานได้น่าประทับใจยามเล่นในบ้านครับในบ้านพวกเขาชนะ5นะครับแล้วก็เสมอ1นัดนะครับจาก6นัดที่เล่นในบ้านนอกจากนี้เนี่ยไชน่าโจแอน6นัดครับเสียเพียงแค่3ประตูเท่านั้นส่วนโอลูครับณตอนนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้ดีนะครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นแต่ขณะเดียวกันช่วงหลังเนี่ยดูจะประสบปัญหาในเกมรุกนะครับพวกเขายิงได้เพียงแค่ประตูเดียวนะครับจาก3นัดหลังสุดมาเจอกันในสถานการณ์ตอนนี้ครับไชน่าโจแอนเหนียวแน่นโดยเฉพาะในบ้านนะครับส่วนช่วงนี้เนี่ยโอลูดูทื่อๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าคู่นี้ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยให้กัดฟันต่อไปที่เจ้าบ้านครับไชน่าโจแอนที่กำลังมั่นใจครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเล่นไชน่าโจแอนไปดีกว่าครับไชน่าโจแอนสู้ๆผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีครับกำแพงอยู่ที่ 2.25 ลุงจมให้ไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ 2.25 โอลูเนี่ยมีปัญหาในการยิงประตูในช่วงหลังครับถ้านัดนี้ไม่ยิงก็เท่ากับว่าไชน่าโจแอนเนี่ยต้องยิงถึง3ลูกนะครับเพื่อปีนกำแพงสูงซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะถึงนะครับเพราะว่าโอลูเองเนี่ยทีมอันดับที่4ครับก็น่าจะมาเน้นนะครับวันนี้มาเยือนนะครับก็น่าจะมาเน้นรับแล้วก็สวนกลับโอลูเนี่ยน่าจะเน้นมาขอแบ่งแต้มมากกว่านะครับตัวเองเกมรับไม่ดีนะเกมลุกไม่ดีนะครับจะเปิดหน้าแรกเนี่ยก็คงแปลกๆดังนั้นนัดนี้เนี่ยไชน่าโจแอนชนะได้ก็น่าจะแค่เฉือนนะครับสกอร์ที่คาดคิดว่าไชน่าโจแอนชนะ1-0ครับส่วนสูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงจมว่าไม่น่าสนใจนะครับคู่นี้ครับส่วนตัวเน้นให้ต่อไชน่าโจแอนครับครึ่งลูก ส่วนเช่นเคยครับอีก2ทีมที่ลุงจมขอฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับไปกันที่ยูโรทั้ง2คู่เลยนะครับคู่แรกครับไปกันที่กลุ่ม B ครับโรมาเนียจะเจอกับโครเอเชียครับคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 น.คู่นี้เป็นเกมในกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B เนี่ยไม่มีผลต่อการเข้ารอบแล้วเนื่องจากสเปนกับยูเครนนำโด่งนะครับชนะ2นัดทั้งคู่เลยนะครับมีอยู่6แต้มส่วนโครเอเชียกับโรมาเนียแพ้2นัดครับมีอยู่0แต้มก็เกมนี้สู้กันเพื่อศักดิ์ศรีครับนัดล่าสุดของโครเอเชียเนี่ยแพ้สเปน1-0 10 เกมล่าสุดของโครเอเชียชนะ4เสมอ2แพ้4ชนะออสอยู่ที่ 50% แล้วก็สกอร์สูงครับมี6จาก10เกมส่วนโรมาเนียแพ้ยูเครนนะครับในเกมล่าสุด0-1 10 เกมหลังสุดชนะ1เสมอ3แพ้6ชนะออส 33% แล้วก็สกอร์สูงครับมี5จาก10เกมการเจอกันของคู่นี้ครับย้อนกลับไปปี 2019 นะครับโรมาเนียชนะยูเครนไป4-1ครับ วิเคราะห์ภาพรวมของเกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีความหมายต่อการเข้ารอบแล้วเพราะว่าทั้งคู่ตกรอบแน่นะครับแต่ความหมายอยู่ที่จิตใจครับศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่โดยเฉพาะโรมาเนียเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับโครเอเชีย U21 เนี่ยหลังจากที่ผลงานของทีมชุดใหญ่นะครับสุดยอดในช่วงหลังทำให้ถูกคาดหวังไว้มากกับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับในทีมน้องแต่ผลงานเนี่ยกลับไม่เป็นตามหวังครับแพ้2เกมแรกนะครับแล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับน้องหมากรุกเนี่ยแบกความกดดันไว้มากเกินไปครับส่วนเจ้าภาพร่วมครับโรมาเนีย U21 เนี่ยก็คาดหวังไว้ประมาณหนึ่งเช่นกันครับความพ่ายแพ้3-0ต่อสเปนในเกมแรกเนี่ยเข้าใจได้ครับสเปนมันโหดเกินไปนะครับแต่เกมต่อมาเนี่ยพวกเขาโชคร้ายนะครับแพ้กับยูเครน0-1ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้นะครับก็หมดหวังการเข้ารอบต้องมาสู้เพื่อศักดิ์ศรีในเกมนี้แทนนะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจมให้ ดอกจันรองโรมาเนียครับปปเสมอครบครึ่ง โครเอเชีย U21 ครับเล่นเกมรับได้แย่ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดในทัวร์นาเมนต์ระยะสั้นแบบนี้นะครับโครเอเชียเนี่ยเก็บคลีนชีทได้เพียงนัดเดียวจากการแข่งขัน7นัดหลังสุดนะครับส่วนเกมรุกที่ควรจะคมก็ดันมาทื่อในช่วงนี้พอดีอีกต่างหากนะครับจากความกดดันโครเอเชียมีปัญหาสภาพจิตใจนะครับโรมาเนีย U21 ครับก็สภาพไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่นะครับ โรมาเนียเนี่ยไม่ได้มีเกมรับที่เหนียวนะครับเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับจากการแข่งแชมป์ยุโรปเนี่ยแข่งขันรายการยุโรป U21 เนี่ย8นัดหลังสุดนะครับก็คล้ายๆกับโครเอเชียนะครับหลังไม่ค่อยดีเมื่อเกมรับมารั่วพอๆกันนะครับเกมรุกก็แย่พอๆกันมาเจอกันในนัดนี้เนี่ยแต่จากความมุ่งมั่นของการเป็นเจ้าภาพของโรมาเนียครับที่อย่างน้อยเนี่ยคงไม่อยากเป็นเจ้าบ้านที่ตกรอบแบบไข่ต้มนะครับไม่มีแต้มนะครับไม่มีประตูติดมือเลยเชื่อว่าโรมาเนียเนี่ยน่าจะมาเน้นเกมนี้เป็นพิเศษนะครับอย่างน้อยเนี่ยขอ1แต้มกัดฟันรองไปที่เจ้าภาพร่วมโรมาเนียครับ สูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.5 ลุงจมให้ไปที่สกอร์ต่ำครับ 2.5 เป็นเกมที่ทั้งคู่เนี่ยต่างต้องการแต้มต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีครับเกมนี้ทั้งคู่น่าจะมาเน้นเหนียวแน่นไว้ก่อนครับโรมาเนียก็ตามสภาพนะครับขนาดชุดใหญ่ยังง่อยๆนะครับแต่โรมาเนียเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็สภาพจิตใจนะครับความมุ่งมั่นที่เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับไม่อยากตกรอบแบบไม่มีแต้มไม่มีสกอร์นะครับอย่างที่บอกไปส่วนโครเอเชียครับถ้ามันดีกว่านี้ได้นะครับคงไม่มาอยู่จุดนี้ตั้งแต่แรกครับโครเอเชียก็คงมาเน้นผลเหมือนกันครับยิงไม่ได้ขอให้ไม่เสียครับมองแล้วเกมนี้น่าจะออกที่สกอร์ต่ำครับสกอร์ที่คาดคิดว่าคู่นี้เสมอกัน 1-1 ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงจมว่าไม่น่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นดอกจันครับรองโรมาเนียเสมอครบครึ่ง ส่วนอีกคู่ครับเป็นเกมในกลุ่ม A จอร์เจีย U21 จะเจอกับเนเธอร์แลนด์ U21 นะครับคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มภาพรวมครับในกลุ่ม A เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างวุ่นวายนะครับจอร์เจียนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแข่ง2นัดชนะ1เสมอ1ไม่แพ้ครับยิงได้4เสีย2มีอยู่4แต้มส่วนฮอลแลนด์ครับแข่ง2นัดเสมอทั้ง2นัดเลยนะครับยิงได้1เสีย1มีอยู่2แต้มอันดับที่3นัดล่าสุดของฮอลแลนด์นะครับเสมอกับโปรตุเกสไป1-1 10 เกมหลังสุดชนะ5เสมอ5ไม่แพ้ครับชนะออสอยู่ที่ 30% แล้วก็สกอร์สูงครับมี4จาก10เกมส่วนจอร์เจียครับเกมล่าสุดเสมอเบลเยียม2-2ไล่ตีเสมอสุดมันเลยนะครับ10 เกมหลังสุดของจอร์เจียครับชนะ5เสมอ2แพ้3ชนะออสอยู่ที่ 60% แล้วก็สกอร์สูงครับมี4จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันเมื่อปี 2014 นะครับฮอลแลนด์แพ้จอร์เจียไป0-1นะครับส่วนการเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ บ้านของจอร์เจียครับฮอลแลนด์บุกมาชนะจอร์เจียได้0-6ครับคู่นี้เจอกัน2ครั้งแพ้ชนะกันอย่างละครั้งครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับกลุ่ม A เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดในยูโร U21 หนนี้นะครับหลังจากที่เจ้าภาพร่วมจอร์เจียเนี่ยสร้างผลงานที่น่าเหลือเชื่อครับสร้างความปั่นป่วนให้สถานการณ์ของกลุ่มตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆทั้ง4ทีมมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับเราน่าจะได้เห็นเกมที่มันในกลุ่มนี้ครับฮอลแลนด์ U21 เนี่ยคว้า ตำแหน่งในยูโรรอบสุดท้ายนะครับด้วยการจบอันดับที่1ของกลุ่ม E ในรอบคัดเลือกครับแล้วก็ในรอบสุดท้ายเนี่ยพวกเขาเก็บได้2แต้มจาก2เกมแรกครับเสมอกับโปรตุเกสแล้วก็เสมอกับเบลเยียมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมองอย่างนี้น่าจะโอเคนะครับเพราะว่า2เกมแรกเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักคิดว่านัดสุดท้ายเนี่ยกับจอร์เจียน่าจะสบายนะครับ easy นะครับงานนี้แต่ที่ไหนได้ครับจอร์เจีย U21 เนี่ยกลับไม่ใช่ทีมรองบอลอย่างที่ทุกคนคาดไว้นะครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าจอร์เจียนำเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ฮอลแลนด์เนี่ยต้องการ3แต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบชัวร์ๆนะครับแต่ถ้าหากพวกเขาทำได้แค่เสมอกับจอร์เจียในเกมนี้ก็ต้องลุ้นให้อีกคู่ระหว่างโปรตุเกสกับเบลเยียมเนี่ยจบเสมอเหมือนกันนะครับดังนั้นพวกเขาควรจะชนะเกมนี้ครับไม่ควรจะต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับส่วนจอร์เจีย U21 เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยในรอบคัดเลือกนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับดูจะอ่อนที่สุดในกลุ่มนะครับ ตั้งแต่การจับฉลากมาดูครั้งแรกนะครับแต่กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีในกลุ่มที่ดูโหดที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นะครับกลายเป็นที่1ของกลุ่มโดยมีอยู่4แต้มแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกเขาต้องการเพียงแค่ผลเสมอเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจมให้ ดอกจันรองจอร์เจียครับ ครึ่งควบลูก แม้ฮอลแลนด์ U21 เนี่ยจะผ่านเข้ารอบมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่พอมาถึงรอบจริงเนี่ยพวกเขากลับไม่ปังเท่าที่คิดนะครับตั้งแต่การแข่งขันรอบคัดเลือกสิ้นสุดลงเนี่ยฮอลแลนด์เล่นอีก7เกมแล้วก็ชนะเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับใน2เกมแรกของยูโรเนี่ยฮอลแลนด์ยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวนะครับเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยดีเหมือนเดิมครับพวกเขายิงได้แค่1นะครับหรือไม่ก็ยิงไม่ยิงประตูเลยใน5จาก6นัดหลังสุดอีกต่างหากครับขณะที่จอร์เจีย U21 เนี่ยทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยการคว้า4แต้มใน2เกมแรกครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยเอาเรื่องเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะในบ้านโดยเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะได้เล่นในบ้านด้วยนะครับที่ทบิลิซีนะครับเมืองหลวงดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงเชียร์แน่นอนครับแล้วก็ผลงานในบ้านเนี่ยจอร์เจียแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับจาก12นัดหลังสุดลุงว่าด้วยความมั่นใจบวกกับเสียงเชียร์บวกกับฟอร์มที่ยังไม่ค่อยคลิกของฮอลแลนด์เนี่ยจอร์เจียไม่แพ้ในเกมนี้ครับจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้ดังนั้นให้รองจอร์เจียครับสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.75 ลุงจมให้ไปที่สกอร์ต่ำครับ 1.75 จอร์เจียเกมรับเป็นจุดเด่นนะครับ5เกมหลังสุดเก็บคลีนชีทได้ถึง4เกมครับพวกเขาเหนียวแน่นมากโดยเฉพาะในบ้านครับส่วนฮอลแลนด์ก็อย่างที่บอกไปนะครับยังไม่ค่อยจะคลิกนะครับแล้วยิ่งเกมนี้เนี่ยจอร์เจียต้องการแค่ผลเสมอดังนั้นเกมน่าจะเข้าทางเจ้าบ้านนะครับที่เน้นรับแล้วก็สวนกลับนะครับสำหรับจอร์เจียมองดูแล้วเกมนี้สกอร์น่าจะออกไปที่ต่ำนะครับสกอร์ที่คาดคิดว่าเสมอกัน1-1ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงจมว่าไม่น่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวให้ดอกจันรองจอร์เจียครับครึ่งควบลูก สรุปทั้ง3ทีมที่ลุงจม433ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ Line SIMM44 ใจดีให้ฟรีทั้ง3ตัวครับคู่แรกครับดอกจันต่อชัยนาโจแอนครับครึ่งลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ 2.25 ครับคู่ต่อมาครับให้ดอกจันรองโรเมเนียครับปปเสมอครบครึ่งแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ 2.5 แล้วก็คู่สุดท้ายครับให้ดอกจันรองจอร์เจียครับครึ่งควบลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ 2.75 ครับวันนี้นะครับให้เน้นไปที่เต็งหมดเลยนะครับส่วนสูงต่ำเนี่ยชอบไปทางต่ำหมดเลยเช่นกันครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับแอดไลน์มา Line SIMMCC จะให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ทีเดียวครับ ทุกบ่ายสองครับเรามาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆกว่าเดิมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ